ผมช่างหนึ่งนะครับ รับเหมาก่อสร้าง
ช่างหนึ่งรับเหมาก่อสร้าง อันนี้ช่างหนึ่งรับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดไหนบ้างครับเนี่ย
เอ่อผมหลักๆก็ภาคตะวันออกภาคอีสานและภาคกลางบางส่วน
อ๋อภาคตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง
ครับ
นะครับบ้านหลังเนี้ยช่างหนึ่งเป็นคนสร้างใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ประตูหน้าต่างเนี่ยช่างหนึ่งใช้เป็นสั่งตัดทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับสั่งตัดทั้งหมด
นี่ฮะถามนิดนึงครับในราคา หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทคือมีบัวให้ด้วยไหมครับช่าง
มีครับมี
มีหมดเลย
มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
นี่นะครับ เข้ามาเนี่ยจะเป็นโห ช่างหนึ่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยห้องโถงขนาดเท่าไหร่อะครับช่าง
ครับ อ่าสี่เมตรห้าสิบกว้าง
ครับ
ยาวแปดเมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบคูณแปดเมตรห้าสิบถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนี่ยห้องน้ำประตูเป็นแบบนี้ประตูนี่คือไม่ได้เสียส่วนต่างนะช่างหนึ่ง
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ครับอันนี้ไม่ได้เสียส่วนต่างเจ้าของบ้านเขาเลือกเอง
ครับนี่นะฮะห้องน้ำก็คือว่าแยกโซนเปียกโซนแห้งได้ดีนะ
ครับ
มีชักโครกชักโครกส่วนต่างมีไหมครับ
ไม่ไม่มีครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ
ฮัลโหลครับพี่
วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอ
ครับ
ศรีราชาจังหวัดชลบุรีพาท่านผู้ชมเนี่ยมารับชมนะครับบ้านนะครับชั้นครึ่งนะครับหลังนี้นะฮะผลงานช่างหนึ่งครับผมถ้าใครพร้อมแล้วนะราคาเนี่ย
ครับ อืม
หนึ่งจุดแปดห้า
ครับ
ล้านบาทราคาก็ว้าวนะครับวัสดุก็ดีถ้าท่านใดพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราไปรับชมกันเลยนะครับ
ครับ
Let's go สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าผมช่างหนึ่งนะครับ รับเหมาก่อสร้าง
ช่างหนึ่งรับเหมาก่อสร้างอันนี้ช่างหนึ่งรับเหมาก่อสร้างที่จังหวัดไหนบ้างครับเนี่ย
เอ่อผมหลักๆก็ภาคตะวันออกภาคอีสานและภาคกลางบางส่วน
อ๋อภาคตะวันออกภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง
ครับ
นะครับบ้านหลังเนี้ยช่างหนึ่งเป็นคนสร้างใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถามก่อนพื้นที่ใช้สอยบ้านหลังเนี้ยเท่าไหร่ครับ
เอ่อถ้ารวมระเบียงด้วยประมาณร้อยห้าสิบแปดตารางร้อยห้าสิบเก้าตารางเมตร
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตารางเมตร
ครับ
นะครับประกอบไปด้วยกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับช่าง
สามห้องนอนสามห้องน้ำครับมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้อง
ครับ แล้วก็มีห้องโถงห้องครัวเนาะ
ใช่ครับห้องโถงห้องครัว
นะครับ โหช่างหนึ่งอันนี้ช่างหนึ่งสร้างบ้านเนี่ยที่ดินเขาเนี่ย พื้นที่ดินเขาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อเห็นเขาบอกว่าสองงานนะครับ
สองงาน
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็หลังนี้มีขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่ครับช่างหนึ่ง
เอ่อหน้ากว้าง สิบสองจุดห้า ตารางสิบห้าเมตร สิบสองจุดห้า เมตร
ครับ
แล้วลึก แปดจุดห้า ระเบียงเมตรยี่สิบ
ครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นแบบนี้หลังเนี้ยที่ผมเคยมาถ่ายทำคลิปไว้เนี่ยจบที่ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาท
ใช่ครับเฉพาะในแบบที่ผมราคาที่ผมวัสดุตามที่ผมกำหนดไว้
อืม ได้ครับก็คือว่าตามแบบเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นแปลนให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือแปลนเนี่ยที่ผมขึ้นให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยก็คือว่าช่างหนึ่งสร้างตามแปลนนี้เลย
ใช่ครับ
รูปแบบบ้านหลังคาไม่ว่าจะเป็นระดับองศาอะไรก็คือตามแปลนหมดเลย
ใช่ครับใช่
นะครับจะออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวช่างหนึ่งพาผมไปดูทางด้านข้างบ้านก่อนเรื่องโทนสีเนี่ยเเจ้าของบ้านเขาใช้เป็นโทนสีอะไรบ้างครับช่าง
อ่ะได้ครับ เออเน้นเขาจะเน้นเทาดำนะครับ แล้วก็ขาว
อืม
ขาวนิดหน่อย
ครับ คือฝ้าระบายด้านบนเนี่ยก็ให้ทาเป็นสีเทาด้วย
ใช่ครับเขาเขาเขาชอบ
คือจริงจริงครับ
เขาชอบสีนี้เขาออกแบบเขาเองเลย
อ๋อ คือจริงๆเนี่ยเป็นสีขาว
ใช่ครับแต่
แล้วก็เจ้าของบ้านชอบสีเทา
ใช่ครับ
อืม ครับสวยมากครับช่างหนึ่งเอ่อความสูงของตัวบ้านชั้นแรกเนี่ยสูงเท่าไหร่ครับช่าง
เอ่อเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบ
ใช่ครับ
อืมนี่นะฮะท่านผู้ชมเป็นประมาณแบบนี้หลังคาช่างหนึ่งใช้เป็นหลังคาของอะไรครับผม
เอ่อมิเตอร์ชีตครับติดฉนวน พี ยู โฟม
ติดฉนวน พี ยู โฟม
ใช่ครับ
ในราคา หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทเนี่ยคือรวม
ไม่ใช่เออใช่เออไอไอตัวนี้ตัวส่วนต่าง
อ๋อส่วนต่าง
ใช่ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว
ธรรมดาราคานี้จะฉนวน พี อี ถ้าถ้าใช้ พี ยู โฟมส่วนต่าง
อืมนี่นะครับก็รายละเอียดเนี่ยช่างมาบอกเองนะสวยไหมท่านผู้ชมดูดิครับนี่ฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าส่วนต่างทั้งหลังเนี่ยใครอยากได้พร้อมจบเลยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่แต่ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทเนี่ยช่างหนึ่งทำได้สามห้องนอนสามห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตารางเมตร
ครับตามตามแบบหลังนี้เลยครับ ครับตามใช่ครับ
แบบนี้เลย ครับ เดี๋ยวให้ช่างหนึ่งพาเข้าไปชมด้านบนนะครับ
อ่าได้ครับ
บนไดขึ้นทางด้านข้างบ้าน
ได้ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวช่างหนึ่งนำไปเลยครับ ตรงนี้ระเบียงขนาดกว้างยาวเท่าไหร่ครับช่าง
เมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบ
ครับ
อืมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหินอะไรครับช่างหินกาบอะครับที่เป็นหินโชว์
ใช่ครับหินจิ๊กซอว์ครับอ่าถ้าซื้อตามอ่า โกลบอลเฮาส์เนี่ยตกตารางเมตรละพันแต่ผมไปซื้อที่โรงงานผลิตเลยอ่าตารางเมตรละห้าร้อย
ครับ อ
ที่อืยู่ปากช่อง
ม อ๋อครับนี่
อันนี้หินจิ๊กซอว์แล้วเคลือบไอ้น้ำยาไอร้อยเคลือบเงา
โอ้ยสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะคือระเบียง
อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือส่วนต่างเหมือนกัน
อ๋อตรงนี้เป็นส่วนต่าง
ใช่ครับนี่ก็ส่วนงานเพิ่มเติม
นี่ฮะ แต่สวยนะมองแล้วสะดุดตาคือเข้ามาเนี่ยเอ่อด้านบนเนี่ยช่างหนึ่งวางแผ่นพื้นด้วยใช่ไหมครับ
ครับ อ่าข้างบนเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้อันนี้เทพื้นเอสครับ
อืมครับ อันนี้เทพื้นเอส
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะครับเป็นประมาณแบบนี้ท่านผู้ชมผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะส่วนมากที่เห็นเขาเอาแผ่นพื้นสำเร็จเนี่ยวางด้านบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าแต่นี่คือพื้นเอสเป็นแบบไหนครับช่าง
คือหมายความว่าเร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 าเข้าแบบใช่ไหมแล้วก็ผูกเหล็กผูกเหล็กเส้นอะ
ครับ
แล้วก็มีคานแล้วก็แล้วก็เทพื้นไปเลย
อ๋อนี่นะครับเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
ครับ
นี่สวยงามมากนะครับราวกันตกก็จะเป็นสีดำทางด้านขวามือนะฮะ
ครับ อันนี้ก็ส่วนต่างเหมือนกันครับ
ครับ
อบอบ
อ๋อตรงนี้เป็นส่วนต่างอ๋อใช้เป็นสีอบ
ดำด้าน ใช่ครับ ใช่ครับสีอบดำด้าน
นี่ฮะแล้วก็ประตูหน้าต่างเนี่ยช่างหนึ่งใช้เป็นสั่งตัดทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับสั่งตัดทั้งหมด
นี่ฮะถามนิดนึงครับในราคา หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทคือมีบัวให้ด้วยไหมครับช่าง
มีครับมี
มีหมดเลย
มี มีอยู่แล้ว
อ๋อ
ครับ
นี่นะครับ เข้ามาเนี่ยจะเป็นโห ช่างหนึ่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยห้องโถงขนาดเท่าไหร่อะครับช่าง
ครับ อ่าสี่เมตรห้าสิบกว้าง
ครับ
ยาวแปดเมตรห้าสิบ
อืมสี่เมตรห้าสิบคูณแปดเมตรห้าสิบถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็ฝ้าด้านบนนี่เป็นฝ้าหลุมฝ้าหลุมนี่เป็นส่วนต่างไหมช่าง
ส่วนต่างกันครับแล้วมันจะมีไฟริบบิ้นด้วย
อ๋อมีไฟวิ่งด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะมีไฟโชว์ อยู่สองโคมเนาะ
อ่าสังคมนี่ลูกเจ้าของบ้านซื้อมาสดซื้อมาเพิ่มเองต่างหาก
อ๋อซื้อมาเพิ่มแต่ช่างหนึ่งติดตั้งให้
ใช่ครับ
นะครับนี่ฮะแล้วก็กระเบื้องโอ้โหเห็นกระเบื้องแล้วแบบว้าวมากครับช่าง
ชุดนี้ชุดนี้สี่พัน
อืมอันนี้อันนี้คือจะแยกจากกระเบื้องสี
คือ ใช่ครับใช่ครับ
สีเทาอะครับ
ครับกระเบื้องคือกระเบื้องทั้งหมดเนี่ยมันมันเกินงบหมดเลย
อื ม
คือเกินไปเท่าตัวแหละ
ครับก็น่าจะแพงอยู่ครับหลังจากที่ดูแล้วคือกระเบื้องนี่คือเงาเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศของห้องโถงนะ
ครับ
นะครับว่าเป็นประมาณแบบนี้นะครับตรงนี้ในห้องโถงช่างหนึ่งให้หน้าต่างไว้สี่บานเนาะ
ครับ ครับ
ตรงนี้ห้าบานนะฮะบานนู้นหนึ่งบาน
ครับ อันนั้นอันนั้นห้องน้ำ
อ่าอ๋อตรงห้องน้ำแล้วก็บานเปิดซ้ายขวา
ใช่ครับ
นะครับด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นบานเปิดผลักเดี๋ยวช่างหนึ่งลองเปิดให้ผมดูหน่อยครับ
อ่าจะเป็นเนี่ยครับ
อ๋อจะเป็นประมาณแบบนี้
ครับ
นะครับราคานี้ไม่ได้รวมม่านใช่ไหมครับ
มามาไม่รวมครับอันนี้บ้านเจ้าของบ้านจัดหาเอง
อ๋อเจ้าของบ้านจัดหามาเอง
ครับ
นะครับนี่นะฮะคือเราขึ้นมาชั้นแรกเดี๋ยวช่างหนึ่งชี้ให้ผมหน่อยดูครับว่าตรงนี้เป็นห้องอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้ห้องนอนสองห้องครับ
ห้องนอนสองห้องแล้วประตูทางด้านนู้นไปไหนครับช่าง
อันนี้ไปห้องน้ำครับห้องน้ำรวม
อ๋อห้องน้ำรวมอ่ะเดี๋ยวช่างหนึ่งจะพาผมไปดูอะไรต่อ นี่ครับ
อันนี้ห้องนอนครับ
นี่ช่างหนึ่งพามาดูห้องนอนโอ้โหห้องนอนนี่ถือว่ากระเบื้อง
อันนี้ห้องนอนสอง อ่าขนาด ขนาดสี่สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบ
สี่เมตรคูณสามเมตรห้าสิบ
ใช่ครับ
มีหน้าต่างสองบานนะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ไฟ แอล อี ดี สี่ดวงนะครับเอ่อสีเนี่ยเขาสามารถเลือกได้ใช่ไหมครับช่างว่าจะเอาเป็นสีอะไร
ครับ ใช่ครับสสีลูกค้าสามารถเลือกได้ตามใจเลยชอบเลย อยู่ในในในเกรดที่ว่าผมให้ให้ตามยี่ห้อหรือตามสเปค
อืม ครับต่อมาห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เหมือนกัน
ห้องนอนที่สองก็คือว่าขนาดเท่าไหร่ครับช่าง
เท่าเอ่อกว้าง สี่คูณสามจุดห้าเหมือนกันเหมือน
อ๋อสี่คูณสามจุดห้า
ใช่ครับ
มีหน้าต่างสองบานเหมือนกันไฟจะเป็นเอ่อ
ใช่ครับไฟนี่จะไฟเป็นออกวอร์มเหลือง
วอร์มไว้
อ่าเจ้าของบ้านก็ต้องการแบบนี้
อืมครับผม นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นี่คือจะจริงๆมีประตูด้วยใช่ไหมช่างเดี๋ยวช่างช่างหนึ่งลองปิดประตูให้ผมดูหน่อยครับ
มีครับ อ่าอันนี้เป็นบานบานเลื่อนอันนี้บาน
อืมบานประตูอย่างนี้คือเสียส่วนต่างไหมครับช่าง
อ่าเสียครับ
ครับนี่
เพราะที่แรกมันเป็นบานแบบสวิงธรรมดาอย่างนี้เขาเปลี่ยนแปลง
อ๋อก็คือตามแบบเนี่ยมีประตูให้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่เนี้ยเจ้าของบ้านเขาก็อยากได้ส่วนต่างเพิ่ม
ครับ ใช่ครับแล้วก็อ่าไอตัวล็อกนี่เขาเขาเน้นฮาฟาเล่ไงตัวนี้ชุดชุดนึงกับห้าพันนะ
อืม โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะครับนี่ท่านผู้ชม
สี่พันสี่สี่พันเก้าหน่อยๆเอง
ฮาฟาเล่นะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะบอกว่าเอ่อไม่ยอมบอกเลยไม่โฟกัสสินค้าให้ดูใกล้ๆนะครับแล้วก็ตรงนี้
ครับ ครับ
ช่างหนึ่งให้หน้าต่างไว้สองบานเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับก็คือแบบบ้านเนี่ยที่ผมขึ้นไปก่อนหน้านี้คือเจ้าของบ้านเขาเป็นคนเขียนเองหรือว่าช่างหนึ่งเขียนให้ครับ
คือคือคือเขาเขาเอาเอาแบบบ้านมาให้ผมดูเขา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 
ครับ
เขาดูจากหลังห้วยกะปิที่เคย รีวิวนะ
ครับผม
แล้วเขาก็เอาเอาหลังเนี่ยมาเอาหลังมาเป็นแบบแล้วก็แค่กลับกลับด้านกัน
อืม
แล้วก็มีส่วนเติมแล้วก็ต้องการห้องน้ำสามห้องก็
ครับ
ปรับผมก็ปรับภายในให้เขา
ครับ
ผมก็ร่างเป็นภายในให้อันนี้ก็ห้องน้ำส่วนรวม
อ่ะ นี่เดี๋ยวห้องน้ำห้องน้ำประตูเป็นแบบนี้ประตูนี่คือไม่ได้เสียส่วนต่างนะช่างหนึ่ง
ครับ ไม่ไม่ไม่ครับอันนี้ไม่ได้เสียส่วนต่างเจ้าของบ้านเขาเลือกเอง
ครับนี่นะฮะห้องน้ำก็คือว่าแยกโซนเปียกโซนแห้งได้ดีนะ
ครับ
มีชักโครกชักโครกส่วนต่างมีไหมครับ
ไม่ไม่มีครับมีแต่ไอ้ที่แท่นนี่แหละเพราะว่าเป็นเอาเขาเขาใช้หินอ่อน
อืม อ๋อแท่น ครับ
เราทำบาขึ้นมาครับแล้วนี่แปลงนี่ก็หินอ่อนเนี่ย
อ๋อตรงนี้เป็นหินอ่อน
แบงอ่าทำในแบบมันไม่มีมีแค่สูงแค่นี้มันก็ก่อเบิ้ล
อ๋อ
ก็จ่ายส่วนต่างไปแล้วก็แล้วก็มี rain shower ที่ที่เพิ่ม
ครับก็ประมาณแบบนี้ครับท่านผู้ชมห้องน้ำก็จะมีส่วนต่างนิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ครับ
นี่ครับเดี๋ยวถามนิดนึงช่างหนึ่งพวกแบบปลั๊กไฟสีดำอะไรเงี้ยเสียส่วนต่างไหมครับ
ก็เสียครับ
อ๋อเสีย
เพราะคือราคาส่วนต่างแต่ละตัวน่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
แต่ทีนี้มันเป็นร้อยตัว
อืม
ตัวมันก็ ส่วนต่างประมาณยี่สิบสามสิบบาทเงี้ยอย่างอย่างปลั๊กอย่างมันก็ต่างกันยี่สิบสามสิบบาทอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ที่บ้านหลังนี้ไฟเยอะมาก
อืม ได้ครับเดี๋ยวให้ช่างหนึ่งเนี่ยจะพาไปชมกันต่อนะนะครับเอ่อโครงสร้างฐานรากช่างใช้เป็นอิฐอะไรอะครับ
คง อ่าอิฐอิฐบนเบาครับ
อิฐมวลเบา
ครับ
อันนี้ก็คือทำเสาหล่อฐานแผ่มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับฐานแผ่หลังนี้เมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ
อันนี้ได้ ครับได้เจาะเข็มไหมครับช่าง
ไม่ได้เจาะครับใช้เหล็กสิบหกมิลด้วย
อืมครับผมแล้วก็ต่อมาตรงนี้คือบันไดขึ้นไปไหนครับช่าง
เอ่อขึ้นห้องนอนห้องนอนหนึ่งครับห้องนอนส่วนตัวเขาเลย
ครับแล้วก็ทางด้านขวาไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ลงลงห้องครัว
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนส่วนตัวห้องที่สามนะครับเนาะเดี๋ยวช่างนำไปเลยครับ
ครับผม อ่าครับ
อันนี้ห้องนอนมีประตูไหมครับเนี่ยเห็นประตูอ๋อมีประตูด้วยนะฮะ
มีครับมีครับมี ครับ
นี่อ๋อประตูก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม
ครับผม
ก็คือพี่เจ้าของบ้านเอาพาเข้าแล้วเนาะ
ครับ
นะครับเข้ามาเนี่ยเอ่อคือจะทำไว้เป็นสองโซนนะครับช่าง
ครับไอ้โซนโซนห้องนอนครับ
นี่เดี๋ยวผมให้ดูโซนหน้าต่างก่อน
สามแบ่งแบ่งสีครับ
คือจะมีหน้าต่าง ฝั่งนี้มีอยู่สองบานเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
นะครับราคานี้ไม่รวมม่านนะเดี๋ยวผมจะให้ช่างหนึ่งแจ้งว่าราคาที่จะเป็นส่วนต่างแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอันนี้ประตูเปิดไปเป็นระเบียงนะครับเนาะ
ใช่ครับใช่
นี่ครับโอ้โห ท่านผู้ชม ตื่นมารับกับวิวเขานะครับบรรยากาศดีมาก
เนี่ยอันอันอันนี้ก็หินจิ๊กซอว์กัน
อ๋อตรงนี้ก็มีจิ๊ก
ใช่ครับ
จิ๊กซอโชว์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยช่างหนึ่งระเบียงนี่ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ่อเมตรยี่สิบครับ
เมตรยี่สิบเหมือนกัน
ยาวสี่เมตรเนี่ย
อืมยาวสี่เมตรเมตรยี่สิบยาวสี่เมตรนะท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของห้องนอนตรงนี้พี่ก็ทำเป็นห้องนอนแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าก็จะจะจะปรับเตียงเขาเลยอันนี้แล้วแต่
ครับ ห้องนอนนี้ขนาดเท่าไหร่ครับช่างช่างเข้าไปเลยครับผม
เอ่อเดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวตัวบ้านมัน เอ่อ แปดเมตรห้าแปดเมตรห้าแปดเมตรห้าสิบ
ครับ
ตรงนี้น่าจะสามเมตรห้าสิบนะครับแล้วกว้างสี่เมตร
อืมนี่ครับผม ประมาณแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ช่างหนึ่งพาไปชมต่อที่บอกว่าห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัว
ครับอันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวเขาเขาจะเขาจะทำเอาตู้เอาอะไรมาแต่เขาต่างหาก
นี่ อ๋อตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับอาจจะมีตู้เย็นเขาด้วย
นี่ท่านผู้ชมจะเป็นห้องน้ำภายในห้องนอน
อันนี้ห้องน้ำส่วนตัวเขา
โอ้ห้องน้ำก็เหมือนกับห้องน้ำด้านล่างเลยครับช่าง
ใช่ครับแต่อันนี้เราติดเครื่องน้ำอุ่นเขายังไม่ได้ติด
นี่นะครับก็คือว่าแบ่งแยกโซนเปียกโซนแห้งได้ดีเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมด้านในสักนิดนึงกระเบื้องพวกนี้เสียส่วนต่างไหมครับเนี่ย
เอ่อคือคือจริงๆนะในแบบผมผมปูให้เต็มนี้อยู่แล้วแต่ถ้ามันเงินมันเกินงบก็ก็ต้องเพิ่มส่วนต่างครับ
ครับ อืม
ครับ
นี่นะครับ ก็เป็นประมาณแบบนี้ห้องน้ำ
ครับ
ไปครับช่างหนึ่งไปเดี๋ยวช่างหนึ่งพาผมไปดูห้องครัวหน่อยก็ห้องครัวเนี่ยจะเป็นห้องสุดท้ายใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับใช่
นี่นะครับท่านผู้ชมเราลงมาจาก ทางด้านชั้นชั้นบนแล้วเนาะคือเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับนะช่างเนาะก็เดี๋ยวลงไปดูห้องครัวทางด้านขวามือก็มีตู้คอน
ครับผม
sumer นะฮะไฟที่เป็นแบบไฟโชว์พวกนี้คือเจ้าของบ้านซื้อมาหมดเลยนะช่าง
ใช่ครับผมติดตั้งให้
ครับแล้วทางเดินลงบันไดเนี่ยก็คือว่ามีแสงสว่างให้เราแบบตอนกลางคืนหรือว่าตอนกลางวันก็ไม่ต้องแทบเปิดไฟเลยนะช่างเนาะ
ครับผม ครับตรงนี้ตรงนี้ก็มีประตูเหมือนกันบานเลื่อน
อื ม อันนี้ประตูแบบเสียส่วนต่างไหมครับช่าง
เสียครับเสีย
นี่ฮะคือเป็นประตูแบบเป็นประตูไม้
ครับ
นี่เป็นแบบนี้ท่านท่านผู้ชม นะครับเข้ามาก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำอะครับช่าง
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ช่างหนึ่งพาชมห้องน้ำสักนิดนึง
อ่าตัวห้องนี้จะไม่มีแผงกั้น
อ๋อห้องนี้จะไม่มีแผงกั้นนะครับ
คือทุกอย่างเหมือนกันหมดมีอันนี้อันนี้เป็นท่อชาร์ปจากห้องน้ำข้างบน
อ๋อ นะครับเป็นประมาณแบบนี้ท่านผู้ชม
ใช่ครับ
คือภายในเนี่ยโอ้โหแล้วก็ในห้องครัวพี่เขาทำสีโทนแบบสวยมากเลยนะเป็นดำเทา
เขา เขาเขาเน้นดำเทาครับ
อ๋อเขาเน้นดำเทา
ใช่ครับ
นะครับ
ก็สวิตช์สวิตช์เอาสีดำเห็นไหมครับ
อืมห้องครัวมีขนาดเท่าไหร่ครับช่างครับ
อ่ากว้างสี่เมตรนะครับ อ่า ยาวเจ็ดเมตร
ครับ
น่าจะเจ็ดเมตรอ่ะเอ้ยเออ เออใช่เจ็ดเมตร
นี่นะครับท่านผู้ชม
ห้อง
บรรยากาศภายในห้องครัวจะเป็นแบบนี้คือมีเคาน์เตอร์ครัว
ห้อง ใช่ครับ
นะครับพวกเนี้ยพวก hood พวกอะไรนี่คือส่วนต่างอะครับช่าง
ใช่ครับเจ้าของบ้านซื้อมาได้ผมติดตั้งคิดค่าแรงไป
อืมรวมถึงเคาน์เตอร์ครัวด้วยไหมครับเนี่ย
เขาเขาแต่ครัวอันไอ้ตรงเนี้ยผมทำให้หมดแต่ไอ้ตรงเนี้ยคือพวกลิ้นชักเนี้ยมันจะค่าใช้จ่ายมันจะแพงพวกเนี้ย
อ๋อก็อันนี้คือพี่เจ้าของบ้านซื้อมา
ใช่ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นประมาณแบบนี้ด้านล่างแล้วก็มีหน้าต่างอยู่สองบาน
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมีพัดลมอันนี้ก็จะเป็นส่วนต่างด้านบนนะฮะ
ใช่ครับ
รายละเอียดก็เป็นประมาณแบบนี้อ่ะถ้าใครสนใจเนี่ยจะจ้างช่างหนึ่งเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรบ้างครับ
เอ่อศูนย์หกหนึ่งสี่แปดเก้าเจ็ดสามเก้าสี่